ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับ ญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมที่ติดตามรับฟังอยู่เป็นประจำ ก็คงจะเปิดวิทยุมารอแล้วนะ ช่วงนี้ก็ให้ญาติโยมฟังเรื่องของโทษการละเมิดศีลห้าโยม วันก่อนโยมฟังเรื่องของ นายเขมกะนะที่ ประพฤติผิด ศีลข้อกาเม แต่ว่าเขาก็เลิกได้เพราะได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็นันทมานพที่ประพฤติผิดข้อกาเมสมิจฉาจารข่มขืน ภิกษุณีพระนางอุบลวรรณาเถรี โทษหนักมากถึงกับแผ่นดินสูบนะโยมก็ คงได้ฟังไป วันนี้อาตมาให้โยมฟังอีกเรื่องของการผิดศีลข้อกาเมเนี่ย ปัจจุบันนี้พวกเราทั้งหญิงทั้งชายก็ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นะ คิดว่าเป็นเรื่องดีเรื่องของความสุขเรื่องของกำไรชีวิต แต่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรง มองเห็นโทษ ว่ามันเป็นบาปเป็นกรรม นำให้เกิดในนรกอย่างไรเนี่ย อาตมาอยากให้ญาติโยมได้ฟังนะ เรื่อง อันนี้ก็อยู่ในคาถาธรรมบทโยม อยู่ในคาถาธรรมบท ภาลวักวรรณานะเรื่องบุรุษคนใดคนหนึ่ง ข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพระเจ้าประเสนทิโกศลและบุรุษคนใดคนหนึ่งตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า ทีคาชาครโตรติเป็นต้น พระราชา ประทักษิณพระนคร ได้ยินว่าในวันมหรสพวันหนึ่งพระราชาพระนามว่าประเสนทิโกศลทรงช้างเผือกล้วนเชือกหนึ่งอู้โยมช้างเผือกเลยนะ ปัจจุบันนี้ประเทศไทยเราไม่มีแล้วเนาะ มีแต่ช้างดำโยมนะ ช้างเผือกนี้ถือว่าเป็นช้างหาได้ยากหายากเป็นช้างมงคลโยม ได้ทรงช้างเผือกล้วนเชือกหนึ่งชื่อปุณดริกะนะปุณดริก็คือสีขาวนั่นเองโยม ซึ่งประดับประดาแล้วทรง กระทำประทักษิณพระนครด้วยอานุภาพแห่งพระราชาอันใหญ่ เมื่ออาญาเป็นเหตุให้บุคคลลุกไปเป็นไปอยู่ ก็คือว่าชาวบ้านประชาชนประสบนิกรก็ต้อง ลุกถอยออกห่างทางเสด็จของพระราชานะ มหาชนถูก ราชบุรุษโบยด้วยวัตถุมีก้อนดินและท่อนไม้เป็นต้นหนีไป ทำไมต้องไปไล่ตีเขาด้วยล่ะโยม เนาะ อันนี้ก็เป็นอาญาของพระราชาสมัยก่อนนะอย่ามายืนขวางอยู่แถวนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าโยม ปัจจุบันนี้จะมีตำรวจ ไป ป้องกันประสงค์นิกรประชาชนไว้ก่อนนะ พระราชาในปัจจุบันนี้ก็คงจะไม่มีอาญาเหมือนในสมัยก่อน ทีนี้ แม้หนีไปก็ยังเอี้ยวคอกลับแลดูอยู่นั่นแหละคืออยากจะดูสมบัติของพระราชา ได้ยินว่าข้อนี้เป็นผลแห่งทานที่ พระราชาทั้งหลายทรงถวายดีแล้ว เป็นผลของทานนะที่มี ทรัพย์สมบัติมีเครื่องอลังการ ที่ ดึงจิตใจของผู้คนให้ มามองดูตัวเองนะโยม อำนาจความรักนั่นคือราคะนั่นแหละโยมความรักเนี่ย ภรรยาของทุกตะบุรุษแม้คนใดคนหนึ่งยืนอยู่ที่พื้นชั้นบน แห่งปราสาท7ชั้น เปิดบานหน้าต่างบานหนึ่งพอแลดูพระราชาแล้วก็หลบไป การหลบไปของหญิงนั้น ปรากฏแก่พระราชา ราวกับ พระจันทร์เพ็ญเข้าไปสู่กลีบเมฆ นางคงจะหน้าตาสะสวยพอสมควรโยม ท้าวเธอทรงมีพระทัยปฏิพัทธ์ในหญิงนั้นเป็นประหนึ่งว่าถึงอาการพลัดตกจากคอช้าง โยมนะราคะเนี่ย ไม่สำรวมอินทรีย์ไม่ระวังไม่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรเนี่ย ก็ตกไปสู่อำนาจของราคะ ทรงรีบกระทำประทักษิณพระนครแล้วเสด็จเข้าสู่ภายในราชวัง ตรัสกับอมาตย์คนสนิทนายหนึ่งว่าปราสาทที่เราแลดูในที่โน้นเธอเห็นไหมเห็นพระเจ้าค่ะ เธอได้เห็นหญิงคนหนึ่งในปราสาทนั้นไหมได้เห็นพระเจ้าค่ะ พระราชารับสั่งว่าเธอจงไปจงรู้ความที่หญิงนั้นมีสามีหรือ ไม่มีสามี อมาตย์นั้นไปแล้วทราบความที่หญิงนั้นมีสามีแล้วจึงมากราบทูลแก่พระราชาว่าหญิงนั้นมีสามีแล้ว ทีนั้นเมื่อพระราชาตรัส ว่าถ้ากระนั้น เธอจงเรียกสามีของหญิงนั้นมา ทั้งๆที่รู้อยู่ว่าเขามีสามีแล้วโยม ก็ยังอยากจะได้เข้ามานะ เนี่ยคือความไม่รู้จักประมาณนะ อำมาตย์นั้นไปพูดว่ามานี่แน่นายพระราชารับสั่งหาท่าน บุรุษนั้นคิดว่าอันภัยพึงบังเกิดขึ้นแก่เราเพราะอาศัยภรรยา โยมมีภรรยาสวยก็ ไม่ได้รับความสุขนะ ก็ยังเป็นที่ต้องการของคนเหล่าอื่นที่มีอำนาจอยู่เนี่ย เมื่อไม่อาจจะขัดขืนพระราชอาญาจึงได้ไปถวายบังคมพระราชายืนอยู่แล้วขณะนั้นพระราชาตรัสกับบุรุษนั้นว่า เธอจงบำรุงเรา บุรุษทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพอย่าเลยข้าพระองค์ทำการงานของตน ถวายสวยแด่พระองค์อยู่การเลี้ยงชีพนั้นแลจงมีแก่ข้าพระองค์เถิด เขาก็มีการงานของเขานะอย่าต้องให้มารับใช้ในรั้วในวังเลยนะ คงจะอยู่ไม่สุขนะโยม พระราชาตรัสว่าเราไม่มีความต้องการด้วยสวยของเธอจำเดิมแต่วันนี้ไปเธอจงบำรุงเรา แล้วให้พระราชทานโล่และอาวุธแก่บุรุษนั้นโอ้เป็นทหารองครักษ์เลยโยม <laughs> อยู่ก็รับสั่งให้เข้ามารับใช้ เป็นทหารองครักษ์เนี่ย น่าจะมีอะไรผิดสังเกตมั่งโยม ได้ยินว่าพระราชาได้ทรงดำริอย่างนี้ว่าเราจักยกโทษบางอย่างของเขาขึ้นแล้วฆ่าเสียริบเอาภรรยา เนี่ยโยมไม่รู้นะว่าตัวเองกำลัง ทำบาป สร้างหนทางไปสู่นรกก็ไม่รู้ตัวโยม ที่นั้นเขากลัวต่อมรณภัยเป็นผู้ไม่ประมาทบำรุงพระราชานั้นแล้ว พระราชาไม่ทรงเห็นช่องโทษแห่งบุรุษนั้นเมื่อความเร่าร้อนเพราะกามเจริญอยู่ ทรงดำริว่าเราจักยกโทษของบุรุษนั้นขึ้นสักอย่างหนึ่ง แล้วลงราชอาญา จึงรับสั่งให้เรียกบุรุษนั้นมาแล้ว ตรัสอย่างนี้ว่าผู้เจริญเธอจงไปจากที่นี้ สู่ที่โน้น แห่งแม่น้ำในที่สุดประมาณ5 โยชน์โยชน์หนึ่ง16 กิโลโยม นำเอาดอกโกมุตและดอกอุบล นำเอาดอกโกมุตดอกอุบลและดินสีอรุณมาให้ทัน ในเวลาเราอาบน้ำในเวลาเย็น ถ้าเธอไม่พึงมาในขณะนั้นเราจักลงอาญาแก่เธอ โยมคิดดูสิ5 โยชน์โยมโยชน์หนึ่ง16 กิโล แล้วกี่กิโลนะโยมนี่ นะ ก็50 โลเนาะ6 5 30ก็ประมาณ80 โลโยม ประมาณ80 กิโลเนี่ย ให้ไปกลับ ภายในวันเดียว โยมจะไปได้หรือเปล่า <laughs> เดินเท้าเปล่านะ ไม่รู้บุรุษคนนี้แกมีรถมีเกวียนหรือเปล่าโยม คงจะกลับ มาทันยากโยม80 กิโลเนี่ย ความลำบากในราชสำนัก ได้ยินว่าเสวกผู้เข้าเฝ้า ลำบากกว่าทาสแม้ทั้งสี่โอ้จริงๆเนาะ ทาสรับใช้เนี่ยก็ไม่ลำบากไม่ต้องระมัดระวังเหมือนกับเสวกผู้รับใช้พระราชานะ จึงอยู่ทาสทั้งหลายมีทาสที่เขาไถ่มาได้ทรัพย์เป็นต้น ยังได้เพื่อจะพูดว่าผมปวดศีรษะผมปวดหลังแล้วพักผ่อน คำที่ทาสทั้งหลายกล่าวแล้วได้พักผ่อนนั่นย่อมไม่มีแก่เสวก เสวกจะทูลพระราชาว่าผมปวดหัวผมปวดหลังขอพักผ่อนก่อนอะไรอย่างนี้ ไม่ได้เลยโยม เสวกควรทำการงานตามรับสั่งเท่านั้น เพราะเหตุนั้นบุรุษนั้นคิดอยู่ว่าเราต้องไปเป็นแน่แท้ ชื่อว่าดินสีอรุณกับดอกโกมุตและดอกอุบล ย่อมเกิดในภพแห่งนาค เราจักได้แต่ที่ไหน กลัวแต่มรณภัยไปเรือนแล้วกล่าวว่าหล่อน ภัตสำหรับฉันเสร็จแล้วหรือ ภรรยากล่าวว่ายังตั้งอยู่บนเตานาย เขาไม่อาจจะรออยู่จนกว่าภรรยาจะปลงภัตลงได้คือปลงลงจากเตานะ จึงให้ภรรยาเอากระบวยตักน้ำ เทข้าวปนกับข้าว ที่แฉะนั่นเอง ลงในกระเช้า พร้อมด้วยกับ ตามแต่จะได้ ถือเอาไปแล้วเดินดุ่มไปแล้วสิ้น ทางโยชน์หนึ่งโอ้เพิ่งไปแค่ได้โยชน์เดียวโยม ระยะทางตั้ง5 โยชน์นะโยม ข้าวไม่สุกไม่เป็นไร รีบคดใส่ห่อข้าวให้มันไปสุกกลางทางโยม ตอนนั้นมันก็คงจะเป็นท้องเลนเกือบจะสุกแล้วเนาะ เมื่อเขากำลังเดินไปนั่นแหละพัดได้สุกแล้ว เขาแบ่งพัดไว้หน่อยหนึ่งคือแบ่งไว้เผื่ออาจจะบริจาคให้กับคนที่เดินสวนทางมาก็ได้นะ กระทำไม่ให้เป็นเดนบริโภคอยู่โอ้เดินไปได้โยชน์หนึ่ง16 กิโลโยมนั่งกินข้าว น่าเห็นใจและสงสารนะโยมเนาะ พบคนเดินทาง คนหนึ่งจึงกล่าวว่า พัดหน่อยหนึ่งเท่านั้นฉันแบ่งออกกระทำไม่ให้เป็นเดนมีอยู่ เธอจงรับไปบริโภคเถิดนายเขารับไปบริโภคแล้ว แม้บุรุษนอกนี้ก็โปรยพัดลงในกำมือขออภัย โปรยพัดลงในน้ำกำมือหนึ่ง บ้วนปากแล้วประกาศขึ้น3 ครั้งด้วยเสียงอันดังว่า พวกนาค ครุฑและเทวดาผู้สิงอยู่ในประเทศแห่งแม่น้ำนี้ จงฟังคำของข้าพเจ้า พระราชา ทรงปรารถนาจะลงอาชญา แก่ข้าพเจ้า ทรงบังคับข้าพเจ้าว่าเธอจงนำเอาดินสีอรุณกับดอกโกมุตและดอกอุบลมา ก็พัดที่ข้าพเจ้าให้แก่มนุษย์เดินทางแล้ว ทานที่ข้าพเจ้าให้แล้วนั้นมีอานิสงส์ตั้งพันนี่อานิสงส์พันเท่านะให้มนุษย์ ธรรมดาที่ไม่มีศีลเนี่ยอานิสงส์พันเท่า พัดที่ข้าพเจ้าให้แก่ปลาทั้งหลายในน้ำกำมือหนึ่งนะ ทานที่ข้าพเจ้าให้นั้นมีอานิสงส์ตั้งร้อย ข้าพเจ้าให้ผลบุญประมาณเท่านี้ ให้เป็นส่วนบุญแก่ท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายจงนำดินสีอรุณกับดอกโกมุตและดอกอุบลมาให้แก่ข้าพเจ้าเถิด การทำบุญอุทิศส่วนบุญแบ่งบุญกุศลนี้ พวกภูตผีปีศาจสัตว์เดรัจฉาน เทวดาอารักษ์ที่เขารู้ว่าเราทำความดีอยู่นี่เขาก็จะอนุโมทนานะโยมนะ อันนี้ก็เป็นความคิดที่ดีเป็นคำพูดที่ดีของบุรุษคนนี้โยม พญานาคผู้อาศัยอยู่ในประเทศนั้นโอ้อาศัยอยู่ในใต้แม่น้ำใหญ่โยม ได้ยินเสียงนั้นจึงไปสู่สำนักบุรุษนั้นด้วยเพศแห่งคนแก่ แปลงตัวเป็นคนแก่มากล่าวว่าท่านพูดอะไร บุรุษนั้นจึงกล่าวซ้ำอย่างนั้นแหละ คือเรื่องของการทำบุญนะ เมื่อพญานาคกล่าวว่าท่านจงให้ส่วนบุญนั้นแก่เรา จึงกล่าวว่าเราให้นายเมื่อพญานาค กล่าวแม้อีกว่า ท่านจงให้ก็กล่าวยืนคำว่าเราให้นาย พญานาคได้นำส่วนบุญนั้นมาอย่างนั้นสิ้น 2-3 คราวแล้ว จึงได้ให้ดินสีอรุณกับดอกโกมุตและดอกอุบลแก่บุรุษนั้น นี่โยมสบายใจหน่อยเนาะ คิดว่าจะต้องเดินไปถึง5 โยชน์โยม และ5 โยชน์ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ แต่โชคดีนะเดินทางมาได้แค่โยชน์เดียวเนี่ย ให้ส่วนบุญ แก่ คนเราอื่นนะเขาก็เห็นใจโยมพญานาคเห็นใจ เอาดินสีรุณกับดอกโกมุตดอกอุบลมาแลกกับ ผลบุญที่เขาอุทิศให้ที่เขาแบ่งให้นะ ฝ่ายพระราชาทรงดำริว่า ธรรมดามนุษย์ทั้งหลาย มีมนมาก ถ้าบุรุษนั้นพึงได้ของนั้นด้วยอุบาย บางอย่างไซ กิจของเราก็ไม่พึงสำเร็จโอ้โยม กำหนัดรักใคร่เขาคิดถึงเขา ยังไม่หายเลยนะโยมเนี่ยถูกราคะกลุ่มรุมอยู่เนี่ย คิดจะเรียกว่าอะไรโยมเรียกว่าโกงเขานะโยมเนี่ยไม่ซื่อแล้วโยมพระราชาองค์นี้คิดไม่ซื่อแล้ว นะ ท้าวเธอรับสั่งให้ปิดประตูเมืองเสียแต่วันทีเดียว ปกติปิด6 โมงเย็นนะนี่ปิดสัก4 โมงเย็นถึง5 โมงเย็นนะโยม แล้วให้นำลูกดานไปยังสำนักของพระองค์ เอากุญแจมาเก็บไว้โยม บุรุษนั้นมาทันในเวลา พระราชาทรงสงสนานเหมือนกัน เมื่อไม่ได้ประตูจึงเรียกคนยามประตู กล่าวว่าท่านจงเปิดประตู คนยามประตูกล่าวว่าเราไม่อาจจะเปิดได้ พระราชารับสั่งให้นำลูกดานไปสู่พระราชมณเฑียรแต่การยังวันทีเดียว บุรุษนั้นแม้บอกว่าเราเป็นราชทูตท่านจงเปิดประตู เมื่อไม่ได้ประตูจึงคิดว่าบัดนี้เราจะไม่มีชีวิต โอ้โยมน่าเห็นใจนะเราจักทำอย่างไรหนอแล เนี่ยเกิดเป็นคนที่ไม่มีบุญวาสนาไม่ได้เป็นใหญ่นี่ก็ตกอยู่ในเบี้ยเลี้ยงของเขาโยมผู้มีอำนาจก็จะกดขี่ข่มเหงอย่างไรก็หมดสิทธิ์ที่จะต่อสู้โยม บุรุษคนนี้ก็คิดว่าตายอย่างเดียวแน่วันนี้ คิดอยู่ว่าเราจักทำอย่างไรหนอแลแล้วโยนก้อนดินไปที่ธรณี ประตูข้างบน แขวนดอกไม้ไว้บนธรณีประตูนั้น ตะโกนร้องขึ้น3 ครั้งว่า ชาวพระนครผู้เจริญทั้งหลาย ขอท่านทั้งหลายจงรู้ความที่กิจอันข้าพเจ้ากระทำตามรับสั่งของพระราชาแล้วเถิด อาศัยมหาชนเป็นพยานนะว่าเขามาทันเวลาปิดประตูนะ พระราชาทรงใคร่จะยังเราให้พินาศ ด้วยเหตุไม่สมควร แล้วคิดอยู่ว่าเราจักไปที่ไหนหนอแล ได้ทำความตกลงใจว่า ธรรมดาภิกษุทั้งหลายมีใจอ่อนโยนเราจักไปสู่วิหารแล้วนอน ธรรมดาสัตว์เหล่านี้ ในเวลาได้รับสุข ไม่ทราบแม้ความที่ภิกษุทั้งหลายมีอยู่ พอถูกทุกข์ครอบงำจึงปรารถนาจะไปวิหาร อันนี้ก็เป็นจริงนะโยมนะ ตอนสุขสมหวังไม่ค่อยนึกถึงพระ พระมีอยู่หรือไม่มีก็ไม่ได้สนใจเลยว่าท่านจะ มีอะไรขบฉันไหม ท่านทุกข์ยากลำบากเจ็บไข้ได้ป่วยไหม ไม่เคยคิดสงสารไม่เคยคิดถามหาท่านโยมแต่พอถูกทุกข์ครอบงำก็บากหน้าไปหาพระโยม <laughs> ก็เป็นธรรมดานะ พระท่านก็ไม่ว่าอะไรโยมนะ โยมคนนี้ก็เหมือนกันโยมท่านก็บอกเลยนะ ตอนมีทุกข์ไม่นึกถึงพระขออภัยตอนมีสุขไม่นึกถึงพระนะ พอทุกข์ครอบงำแล้วจึงอยากจะไปหาพระ เพราะเหตุนั้นบุรุษ นั้นก็คิดว่าที่พึ่งอย่างอื่นของเราไม่มี จึงไปยังวิหารนอนอยู่ในที่สำราญแห่งหนึ่ง แม้เมื่อพระราชาไม่ได้การหลับอยู่ตลอดราตรี ในราตรีนั้นนะโยมตอนค่ำวันนั้นเนี่ย รำพึงถึงหญิงอยู่คิดถึงแต่หน้านางซึ่งเขามีสามีมีเจ้าของแล้วก็อยากจะได้เขาโยม ที่จริงตัวเองบุญไม่ถึงนะ บุญไม่ถึงจึงไม่ได้เจอเขาตั้งแต่ก่อนโยม ความรุ่มร้อนเพราะกามเกิดขึ้นแล้ว กามมันแผดเผาเป็นราคะคิกโยม ราคะเปรียบเสมือนไฟความกำหนัดย้อมใจแผดเผา เนี่ยอย่าว่าแต่พระราชาเลยโยมคนอื่นๆก็เหมือนกันแหละถ้ายังไม่มีธรรมะ ถ้ายังไม่ได้เจริญอสุภกรรมฐาน ไม่พิจารณาความไม่สวยไม่งาม ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก น้ำเหลืองน้ำหนองน้ำเลือดน้ำเสลดน้ำลายอุจจาระปัสสาวะเนี่ย น้ำเหงื่อน้ำอะไรต่างๆที่หลั่งไหลออกเป็นของปฏิกูลเนี่ยเราไม่ค่อยพิจารณากัน จึงถูกหลอกว่าสวยว่างามอยู่ เป็นเหตุให้เรา ทำบาปทำกรรมก็เพราะว่าคิดว่าสวยว่างามเนี่ยภาษาธรรมะ ท่านเรียกว่า สุภวิปลาสโยมเห็นคลาดเคลื่อนว่าสวยว่างามนะ อันนี้เป็นยังไงโยม ท้าวเธอทรงคิดว่า ในขณะที่ราตรีสว่างแล้วนั่นแหละเราจักให้ฆ่าบุรุษนั้นเสีย แล้วให้นำเอาหญิงนั้นมา คือมาไม่ทันไงโยม ที่ไหนได้เข้ามานอนรออยู่ที่หน้าประตูตั้งแต่ตอนเย็นแล้วโยม เรื่องของเปรตผู้กล่าวอักษรว่าทุสนะโส ในขณะนั้นนั่นแลบุรุษสี่คน ที่เกิดในนรก ชื่อโลหะกุมพีโยมนรกกระทะทองแดงนะ ซึ่งลึกได้60 โยชน์ ถูกไฟนรกไหม้ กลิ้งไปมาอยู่ ดุจข้าวสารในหม้อ ที่กำลังเดือดพล่าน จมลงไปถึงพื้นภายใต้ 30,000 ปีแล้วลอยขึ้นมา ถึงที่ขอบปากโดย 30,000 ปีอีก จมลง 30,000 ปีฟูขึ้นมาอีก 30,000 ปีโยมไม่รู้กี่รอบนะนิโยม สัตว์นรกนั้นยกศีรษะขึ้นแลดูกันและกันแล้วปรารถนาเพื่อจะกล่าวคาถาตนละคาถา แต่ไม่อาจจะกล่าวได้จึงกล่าวอักษรตนละอักษร แล้วหมุนกลับไปสู่โลหะกุมพีอย่างเดิมโลหะกุมพีนี้ก็เป็น นรก ที่พระเจ้าชาติศัตรูเสวยกรรมอยู่นะโยม พระเจ้าชาติศัตรูซึ่งฆ่า เสด็จพ่อ คือพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย พระเจ้าชาติศัตรูก็ได้รับวิบากกรรมมาเสวยทุกขเวทนาอยู่ที่ โลหะกุมพีนี่แหละโยม ทีนี้ พระราชาเมื่อไม่ทรงได้การหลับ ได้ยินเสียงนั้นในระหว่างแห่งมัชฌิมยามคือช่วงเที่ยงคืนไปถึงตีสองนะ ช่วง4 ทุ่มไปถึงตีสองเนี่ย ในยามกลางนะ ทรงหวาดหวั่นมีพระทัยสะดุ้ง ทรงดำริว่า อันตรายแห่งชีวิตจักมีแก่เราหรือหนอหรือจักมีแก่พระอัครมเหสี หรือราชสมบัติของเราจักพินาศไม่อาจหลับพระเนตรทั้งสองได้ตลอดคืนอย่างรุ่ง พออรุณขึ้นท้าวเธอรับสั่งให้หาปุโรหิตมาแล้วตรัสว่า อาจารย์เสียงที่น่ากลัวอย่างใหญ่ เราได้ยิน ในระหว่างแห่งมัชฌิมยาม เราไม่ทราบว่าอันตรายจักมีแก่ราชสมบัติหรือแก่พระมเหสี แก่เรา หรือแก่ใคร เพราะเหตุนั้นเราจึงเชิญท่านมา เมื่อคืนนี้เปรตมัน ลอยขึ้นมาโยม ถึงปากหม้อนะ เอาหัวโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำเนี่ยกล่าวคาถาคนละคาถาว่า ไอ้ตนที่หนึ่งมันกล่าวว่าทุ ไอ้ตนที่สองกล่าวว่าสะ ตนที่สามกล่าวนะตนที่สี่กล่าวโสเนี่ยมันคงจะเป็นเสียงที่ โหยหวน เยือกเย็นน่าสะพรึงกลัวนะ พระราชาได้ยินโยม ก็ตกใจเหมือนกันตกพระทัยนะ ตอนเช้าขึ้นมาก็เรียกปุโรหิตพวกโหรพวกทำนายเนี่ยความฝันมาทำนายว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ข้อความจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวญาติโยมก็ฟัง วันใหม่ก็แล้วกันวันนี้เวลาหมดลงแล้วอาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน ต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญก็เจริญพร